เออ ไอ้ยะไอ้ยะ
มันไกลไปอ่ะ
ทำอย่างนี้หน่อย เออ สั่งได้ทุกอย่างอ่ะกูเดี๋ยวนี้
น่ารักมาก อุ้ยใครมาทำกระจกที่เราอุตส่าห์เช็ดสนิมลอยไว้เนี่ย
พี่โบ๊ทหรือเปล่าเมื่อกี้มือแตะเลยเก็บ
นี่คือยืนข้างบนกับยืนข้างล่างอะเนี่ย
ถ้าหนูโดนหักเงินเดือนนะหนูจะโทษพี่โบ๊ทวันนี้ จ้า จ้า ไหนบอกเต้นไม่เป็น ถ่ายรูปลงมาปะ พี่โบ๊ท อีกลูกหัวหนูอะ
ใครซื้อเทลเลสแล้วยกมือขึ้น
ตัว
จริงเหรอ
มาซื้อตอนนี้ไง
ซื้อวันนี้ไง
ซื้อตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ มาซื้อกับ owner มาซื้อกับ owner อย่าบอกนะวิ่งไปข้างหลังไม่เอาครีมมาขายเราเนี่ย ได้ยินไหมนะ โอ้โหดีจะตายพี่โบ๊ทอะ ลูกชิ้นงอลูกชิ้นก่อน โอเอ โอเอโอเอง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 อ แต่ละได้ลูกคู่ได้ลูกคู่พี่โบ๊ทกับลูกชิ้นอีกแล้ว
แล้วก็ไปเบลอเขาแล้วก็
ไม่เบอร์ไม่เบอร์วันนั้นลงแบบเต็มเต็มเลยนะบอกว่าอย่าเลยเดี๋ยวเกิดคู่ใหม่
เราไป mention นางเองแบบ
เออเห็นที่นางมาตอบ พี่โบ๊ทนั่งท่าเดียวกันเลย โอ้โห
น่ารักว่ะ
ส่งให้เลิฟยูนดูเลย
เอ้ยนั่นมันเมน้องนิวไม่ใช่เหรอ
แล้ว